สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ กับครูแนนและ aksononlearn นะคะ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันในบทที่ 3 กับ My English 3 เช่นเดิมนะคะเด็กๆพร้อมแล้วเปิดหนังสือไปเลยนะคะ วันนี้มาดูซิว่าอุ้ยครูบทที่ 3 เนี่ยเรื่อง weather and season อีกแล้วนะคะ เราจะมาเรียนกันอะไรเพิ่มเติมนะคะ วันนี้เราอยู่ในที่ lesson 4 นะคะเด็กๆเปิดหนังสือตามคุณครูไปได้เลยอยู่ที่หน้า 66 ค่ะนะคะ เปิดไปที่ 66 นะคะ วันนี้เราจะมาประกอบร่างกันลูก ในบทก่อนๆจำได้ไหมเราเรียนเรื่อง the weather นะคะ กับอีกอันหนึ่งเราเรียนเรื่อง season วันนี้เราจะเอาทั้ง 2 อันมารวมร่างกันนะคะมาเริ่มนะคะโอลาฟยังเป็นผู้ช่วยคุณครูเช่นเดิมนะคะ สวัสดีน้องๆหน่อยโอลาฟฮัลโหลสวัสดีจ้านะคะโอลาฟลอยได้ด้วยนะคะวู้นะคะเด็กๆคะมีโอลาฟเป็นเพื่อนนะคะ เด็กๆต้องเป็นเพื่อนคุณครูด้วยนะคะ แล้ววันนี้คุณครูมีปูปูนะคะ มาอยู่เป็นเพื่อนเด็ก ๆด้วยนะคะ เอาละมาเลยเปิดหนังสือไปพร้อมกันนะคะ เรามาดูเรื่อง What's your favourite seasons กันนะคะ โอเคมานะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในหนังสือของหนูเนี่ยที่อยู่หน้า 66 เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับที่คุณครูเปิดตรงนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการฟังนะคะ แล้วก็พูดตามภาพพร้อมแล้วเด็กๆ ลองฟังแล้วพูดตามด้วยนะคะอ่ะลองฟังก่อนเลยนะ ลองดูค่ะ
What's your favourite season?
I like winter. It's snowy in winter.
โอ้โฮประโยคยาวจังเลยอะนะคะ ประโยคยาวจังเลยอะโอเคนะคะ มาลองฟังกันอีกทีหนึ่งนะคะ
What's your favourite season?
I like winter. It's snowy in winter.
หนูยังจำประโยคนี้ได้ไหมลูก ประโยคที่เราได้เจอคำว่าwhat season is it ใช่ไหมคะ แต่ในบทเนี้ยนะคะมันจะเพิ่มเติมเอาคำว่า season นะคะมาผสมกับคำว่า favorite นะคะ favorite ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น What's your favorite season นะคะ แล้วเห็นไหมคะ ก็จะมีคนหนึ่งถามว่าเธออะไรคือ season นะคะ season ก็คือตัวอะไรคะ ฤดูกาลที่เธอชื่นชอบใช่ไหมคะคำว่า favorite นะคะ ตัวนี้แปลว่าที่ชื่นชอบนั่นเองเนาะ แล้วอีกคนนึงนะคะก็เลยตอบกลับว่า I like winter it's snowy in winter นะคะ ก็คือตอบเป็นเรื่องของฤดูกาลแล้วก็บอกด้วยว่าฤดูกาลนั้นๆเนี่ยมี weather นะคะ สภาพอากาศเป็นอย่างไรอ่ะเด็กๆลองพูดตามอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะคะ ตอนนี้มีสคริปต์น่าจะเข้าใจง่ายขึ้นนะ ลองดู
What's your favourite season?
I like winter. It's snowy in winter.
โอเคนะคะ ลองพูดอีกทีหนึ่ง What's your favorite season?
I like winter. It's snowy in winter. โอเคนะคะ ทีนี้พอหนูไปตรงนี้ปุ๊บเนี่ย หนูพูดได้แล้ว หนูลองมาดูนิดหนึ่งลูกว่าณโครงสร้างเนี้ยนะคะว่า what your favorite season มันคืออะไรนะคะ อย่างที่ครูบอกว่าคำว่า favorite นะคะ ตัวนี้แปลว่าที่เราชอบนะคะ แล้วก็คำว่า season นะคะ ตัวนี้แปลว่าฤดูกาลนั่นเองนะคะ เนาะอ่ะโอเค ทีนี้นะคะ เวลาเราจะตอบเนี่ย เราจะตอบได้แบบนี้ค่ะเด็กๆว่า I like แล้วก็ตามด้วยฤดูนะคะ เช่น หนูบอก I like winter ก็แปลว่าหนูชอบฤดูหนาวนะคะ หรือหนูจะพูดเพิ่มเติมอย่างที่หนูเจอโครงสร้างเมื่อกี้ที่เราฝึกพูดก็คือ it's snowy in winter ก็คือเราใส่สภาพอากาศเข้าไปด้วยใช่ไหมคะว่าอย่างเช่นเนี่ยโอลาฟจ๋าสวัสดีจ้าเนี่ยโอลาฟเนี่ยอยู่ในช่วงฤดูหนาวนะคะ ตัวโอลาฟเขาเนี่ยก็จะมี snowy ใช่ไหมคะมีตัว snow เนี่ยก็มีลักษณะเป็น snowy ก็คือมีหิมะตกนั่นเองนะคะดังนั้นเราบอก it's snowy in winter ก็คือมีหิมะตกนะคะ เยอะๆเลยในช่วงฤดูหนาวนั่นเองนะคะ เต็มไปด้วยหิมะนั่นเองเนาะนะคะ หรือเราเนี่ยใช้บอกแบบนี้ได้ค่ะ นอกจากพูดว่า I like นะคะเราอาจจะพูดแบบนี้ก็ได้ลูกว่า my favorite season is winter. My favorite season is winter นะคะ โอเคไหมลูกตรงนี้นะ หนูก็พูดได้อีกว่า my favorite season is autumn นะคะ และ my favorite season is summer หรือหนูจะพูดว่า my favorite season is spring ก็ได้จำได้ไหมที่เราเรียนไป 4 ตัวนะคะ มีหนาวร้อนนะคะ แล้วก็เป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ใบไม้ร่วงนั่นเอง ยังจำได้ใช่ไหมที่เป็นใบไม้ผลิเด้งดึงเด้งดึงเต็มต้นก็คือ spring นะคะ ส่วนฤดูใบไม้ร่วงคือ autumn หรือเรียกว่า fall ที่คุณครูบอกที่มันแปลว่าร่วงหล่นนั่นเองจำได้หรือเปล่านะคะ ดังนั้นเราใช้ I like บวกฤดูกาลหรือ my favorite season ใช่ไหมคะ is อะไรก็ว่าไป โอเคนะ ได้นะลูก ไม่งงนะคะ งงไหมคะ งง <laughs> นะเด็กๆบอกคุณครูบอกไม่งงหนูงงนะคะไม่เป็นไรค่อยๆดูไปลูกเราก็จะเข้าใจมากขึ้นนะคะ เห็นไหมคะนี่คุณครูใส่มาให้ดูเลยทั้ง 4 ฤดูกาลแบบนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้ก่อนที่คุณครูจะข้ามนิดหนึ่งได้ไหมนะคะพอดีคุณครูแอบเห็นเด็กๆงง <laughs> นี่แอบเห็นทะลุจอเด็กๆงง คุณครูหนูเคยเจอคำว่า favorite นะคะ สะกดแบบนี้ได้ไหมนะคะแบบไม่มีตัว U ได้หรือเปล่าคำตอบคือได้นะลูก เราเขียนได้ทั้งสองแบบนะคะ favorite นะคะมันเป็นการสะกดคุณครูบอกผ่านไปแล้วกันนะ บอกผ่าน อุ้ยพูดเหมือนเป็นแม่ค้าไม่ได้บอกผ่านเลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่นะคะนะคุณครูบอกอย่างนี้ละกันให้หนูจำเพิ่ม แต่ถ้าหนูจำไม่ได้ไม่เป็นไร โอเคไหมคะไม่เป็นไร แต่ถ้าหนูจำได้ก็ดีนะ อย่างนี้ เวลาเราเจอคำว่า favorite นะคะ มันจะเขียนได้สองแบบ แบบหนึ่งไม่มี u แบบหนึ่งมี u ลูก ตัวไหนที่สะกดแบบมี u มันจะเป็นสไตล์ของ British ที่เรียกว่าเป็นแบบ UK หรืออังกฤษนะคะ ส่วนตัวที่ไม่มี u เนี่ยเป็นสไตล์อเมริกัน นึกภาพง่ายๆเวลาครูจำว่าอเมริกันชอบพูดแบบ hey what's up yo what's up dude เขาจะพูดสั้นๆ ย่อๆนึกออกไหมคะ ดังนั้นเขาชอบอะไรที่มันสั้นๆ ดังนั้น favorite จึงไม่มีตัว u เช่นเดียวกันกับตัวนี้ลูก ห้ามงงเกิดเวลาหนูแบบ คุณครูไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้เนี่ยเริ่มทำการบ้านแบบใช้ไฟล์หรือยังนะ เริ่มแบบพิมพ์ Word หรือยังนะ คุณครูไม่แน่ใจนะ ถ้าหนูใช้หนูเห็นไหมมันจะมีคำว่า color ที่เป็น color แบบนี้กับ color ที่มีตัว U หนูเห็นไหมถูกทั้งคู่นะคะ ตัวไหนที่มี U เป็นแบบอังกฤษ ตัวไหนที่ไม่มี U เป็นอเมริกันนึกออกไหมคะ ดังนั้นตัวสะกดที่มันมี U ไม่ U เนี่ยนะหนูก็จำไว้ว่าอ๋อบางทีมันได้ทั้งสองแบบ ซึ่งคนไทยเราเรียนทั้งสองอย่างนะลูกเป็นแบบอเมริกันด้วยเป็นแบบอังกฤษด้วย ให้หนูรู้ไว้ว่ามี U ยาวๆเป็นแบบอังกฤษนะสั้นๆ hey what's up yo yo man อย่างเงี้ยนึกออกไหมเป็นแบบอเมริกันนะคะเขาก็จะไม่ใส่ตัว U โอเคไหมลูกเนาะในหนังสือเราจะใช้แบบอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นจะใส่ U ไว้ด้วยหนูจะได้ไม่ต้องงงนะอ่ะโอเค เราไปดูกันต่อนะคะว่าเราจะมาฝึกพูดกันอย่างไรดีนะ นี่คือสิ่งที่หนูจะต้องได้จากบทนี้นะ หนูต้องพูดประโยคนี้ และประโยคนี้เป็นทั้งคู่ โอเคไหมคะอ่ะเรามาลองดูกันเลยว่าคุณครูแล้วมันคือประโยคอะไรนะคะอ่ะครูลบออกนิดนึงเนาะหนูจะได้เห็นแบบชัดๆ เอานะ พร้อมยังครูจะเปิดแล้วนะ เรามาลองดูนะคะนี่คือโครงสร้างของประโยคคำถามจำได้ไหม What is ใช่ไหม What's your favourite season จำได้ไหมคะ อะไรคือฤดูที่คุณชอบมากที่สุดนั่นเองนะคะแล้วก็เราจะตอบ I like แล้วตามด้วยฤดูกาลเราก็บอกว่ามันมีอากาศแบบไหนในฤดูนั้นนั่นเอง พร้อมนะจ๊ะ คุณครูเปิดแล้วนะ ปริง นะคะมาปริงนี่นะคะครูร่ายเวทมนต์เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆคะเปิดมาปุ๊บเราเจอเลยสภาพอากาศนี้คืออะไรนะ เห็นไหมคะ มีแบบพระอาทิตย์ส่องแสงด้วย อุ๊ย ดอกไม้ก็บานสะพรั่ง ดังนั้นนะคะเด็กๆจำได้ไหม เดี๋ยวฝึกพูดตามครูนะคะะลองพูดเป็นน้องฝั่งผู้ชายกันนะ ที่เป็นการถามคำถามนะคะ ไปเลยอ่ะพูดตามครู What's your favorite season? อีกทีหนึ่งลูก What's your favorite season? โอเคนะคะ ประโยคนี้แปลว่าอะไรคือฤดูกาลที่คุณชอบมากที่สุด ไหนแล้วเป็นเด็กผู้หญิงลองตอบซิก็ถามเร็วผู้ชายแอบแบบเธอ จะชอบฤดูอะไรอ่ะนะเดี๋ยวพี่ก็เอ้ยมาตอบฉันทำไมนะฉันชอบฤดูนี้จ้าฤดูอะไรลูกI like spring นะคะชอบฤดูใบไม้ผลินะคะที่จริงเป็นฤดูที่มีความโรแมนติกนะคะเด็กๆค่ะมันจะแบบว่าอุ้ยดอกไม้บานนะคะแล้วก็แบบว่าเป็นอากาศดีๆใช่ไหมคะ I like spring นะคะนะเสร็จแล้วฤดูนี้หนูลองช่วยครูเดาจำได้ปะอากาศเนี่ยมันจะเป็นยังไง ถ้าเป็นช่วงสปริงเป็นไงคะ เห็นไหมมีพระอาทิตย์พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงๆใช่ไหมคะตัวนี้เนาะนะก็บอกว่า it's sunny in spring อ่ะพูดตามครูพูดตามครูเอาใหม่ I like spring. It's sunny in spring. เยี่ยมมากนะคะอ่ะลองดูต่อว่าน้องผู้ชายคนนี้ จะพาเด็กผู้หญิงคนนี้ไปเที่ยวในฤดูอะไรนะคะอ่ะเหมือนเดิมครูร่ายก่อนโอ้โหโหม ปริง ฤดูอะไรอะลูก ดูสิอ๋ออูหูยพระอาทิตย์เต้นออกมาเลยนะคะชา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 แบบนี้นะคะ แล้วก็ท้องฟ้าโล่งๆแบบนี้แสดงว่าหนูดูสิพระอาทิตย์แบบชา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 ใช่ฤดูหนาวไหมลูก โอ้โหหนาวจนพระอาทิตย์ร้องไห้เลยนะนะคะจริงๆมันคือฤดูอะไรคะฤดูร้อนนั่นเองเหมือนเดิมน้องผู้ชายถามว่าเธออะไรคือฤดูที่เธอชอบอะนะคะไม่เอาทำเสียงร้อนเฮ้ยน้องครับอะไรคือฤดูที่น้องชอบฮะอะไรคือฤดูที่น้องชอบฮะดังนั้นถามว่าอะไรลูก What's your favorite season? What's your favorite season? โอเคไหมคะถามว่าอะไรคือฤดูที่เธอชอบมากที่สุดถูกไหมคะดังนั้นเด็กผู้หญิงค่ะโดนถามว่าชอบฤดูอะไรหนูตอบไปสิลูกฤดูนี้เดี๋ยวพระอาทิตย์เต้นชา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 นะช่วงนี้ก็คือฤดูอะไรคะเก่งมาก I like summer พูดตามคุณครูลูก I like summer ก็คือฤดูร้อนนั่นเองฤดูร้อนอากาศเป็นไงลูก It's hot อย่าลืมนะทำเสียงแบบนี้ถ้าเป็นอังกฤษเขาจะพูดเป็นโอโอนึกออกมา It's hot. It's hot in summer. It's hot in summer พูดตามคุณครูค่ะ one two three เยี่ยมมาก It's hot in summer นะคะไหนทำท่าร้อนสิร้อนมากเลยนะคะ มีพระอาทิตย์แบบแผ่ใช่ไหมคะ อย่าลืมนะเวลาเราพูดเนี่ยเราก็ทำท่าจินตนาการไปด้วยเด็กๆจะได้จำได้นะเนาะ summer แล้วก็ hot นะคะ ไปอีกค่ะคุณครูเปิดนะคะ เด็กๆรอนะ ฟริงเอาละจ้า นี่คือฤดูอะไร โอ้โหเป็นไงใบไม้พัดแล้วมีการตีโค้งด้วยนะคะ เด็กๆฟิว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 แบบนี้นะคะ ดังนั้นอันนี้ถามว่าอะไรคือฤดูที่คุณชอบอีกแล้ว เราถามว่าอะไรนะจำได้ไหม แล้วเราช่วยคุณครูคิดสิขึ้นว่าอะไรนะ what ถูกต้อง ดังนั้นเราพูดว่า what's เห็นไหมมีเสียง s ด้วยนะ What's your favorite season นะ What's your favorite season นะลองพูดตามค่ะ one two three ไปอีกทีหนึ่ง What's your favorite season? เก่งมากนะคะ ตัวนี้แปลว่าวิเธออะไรคือฤดูที่เธอชอบมากที่สุด อีกแล้วเดี๋ยวผู้หญิงก็ต้องตอบว่า I เก่งมากเลยลูก I like แล้วฤดูนี้ก็คือฤดูใบไม้ร่วงถูกไหมคะเห็นไหมฟิวฟิวฟิวนะฮะเป็นฤดูที่เราต้องทำไมลูกไปเก็บใบไม้กันนะคะเพราะว่าแต่คนไทยอย่างที่ครูบอก ร่วงตลอดเวลานะคะเรามองไปข้างทางท้องถนนหรือหน้าบ้านเรานะคะช่วยแม่เก็บตลอดเลย ช่วยไหมคะเด็กๆช่วยไหมช่วยเนาะต้องช่วยเก็บใบไม้ด้วยนะคะ แล้วก็จริงๆดอกไม้บางอันเนี่ยมันกินได้นะใช่ไหมเด็กๆเนาะเราอาจจะไม่ต้องรอมันร่วงนะคะเราก็ไปเด็ดกินได้นะตอนเด็กๆคุณครูชอบนี่ต้นเข็มที่บ้านหนูมีไหมดอกเข็มนะคะแล้วเด็ดมาแล้วมันจะมีแบบน้ำหวานนะลูกคุณครูจะชอบกิน แต่เดี๋ยวนี้คุณครูไม่ค่อยแนะนำละเพราะว่าอากาศมันไม่ค่อยดีแล้วใช่ไหมลูกเราไม่รู้ว่าต้นไม้เนี่ยมันได้รับอะไรบ้างแต่สมัยก่อนตอนคุณครูยังเด็กๆอะนะอากาศมันยังโอเคอยู่นะคะมลพิษมันยังไม่เยอะนะดังนั้นเจอพวกต้นไม้เนี่ยกินได้นะอุ้ยยิ่งถ้าเป็นรุ่นแม่คุณครูนะแม่คุณครูนะจะเป็นต้องไหนลูกรุ่นยายหนู <laughs> นะรุ่นแม่คุณครูเลยนะ สามารถแบบเดินไปที่ตามต้นไม้ที่มีผลไม้ลูกแล้วเด็ด นะคุณครูจำได้ตอนเด็กๆอ่ะเจอต้นตะขบ อ๋อไม่รู้หรอกมันคือลูกอะไรแม่บอกเนี่ยลูกตะขบแม่ก็เด็ดมาแล้วแม่ก็กินให้ดูนะเราก็แบบเฮ้ยมันกินได้เลยเหรอนะคะแต่เดี๋ยวนี้ก็คงไม่แนะนำนะคะเพราะว่าบางทีมันอาจจะมียาฆ่าแมลงหรือมันอาจจะสกปรกมีสารพิษใดๆนะคะหนูก็ต้องเลือกที่ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะอย่าเดินเดินไปแล้วเด็ดกินนะลูกบางทีมันอาจจะมีบางทีทำไมต้นมันเตี้ยๆเกิดอะไรลูกมีน้องหมามาฉี่ <laughs> ไอ้การเด็ดปุ๊บเฮ้ยคุณครูทำไมต้นไม้นี้ผลไม้นี้มันมีกลิ่นแปลกๆนะมันไม่ใช่ต้นที่เป็นผลไม้ <laughs> มันคือกลิ่นฉี่น้องหมานั่นเองนะหนูต้องระวังนะลูกเพราะว่าถ้าต้นมันเตี้ยนะบางทีมันมีน้องหมาน้องแมวเนาะอ่ะดังนั้นข้อนี้บอกว่า I like autumn ดังนั้นในช่วง autumn อากาศเป็นไงลูก it อะไรเออลมพัดปลิวฟิวฟิวเขาเรียกว่า it's windy in autumn it's windy in autumn นะคะอันนี้ขอลองอีกอันหนึ่งอ่านครูร่ายเวทก่อนว่าโอมโอลาฟเจ้าจงเปิดหน้าต่าง โอลาฟเปิดมาเห็นไหมคะนี่ให้โอลาฟเปิดเพราะฉะนั้นต้องเป็นฤดูอะไรคะฤดูหนาวนั่นเองดังนั้นถามเลยว่า What's your favourite season อีกรอบหนึ่งพูดตามครู What's your favourite season เก่งมากเฮ้ยโอลาฟเธอมันคืออะไรที่เธอชื่นชอบเราตอบเลย I like อะไรลูก I like winter I like winter แล้วช่วง winter อากาศเป็นไง It's snowy in winter It's snowy in winter พอพูดได้ไหมลูกประโยคมันยาวนิดนึงนะนะคะหนูต้องลองแบบถามว่า What's your favourite season เราบอกว่า I like ตามด้วยฤดูกาลเนาะเราก็บอกสภาพอากาศว่า it's แล้วก็อะไรก็ว่าไป in และตามด้วยฤดูกาลนะคะโครงสร้างมันจะเป็นแบบนี้เนาะอ่ะลองฝึกเพิ่มฝึกเพิ่มนะคะ เด็กๆ ลองเปิดหนังสือตามครูได้ มันจะมีช่วงที่ให้หนูฝึกฟังนะลูกอยู่ที่หน้า 67 เหมือนกันนะคะ เป็น exercise number 3 นะคะ เปิดไปเลยนะ ลองดูมันจะมีความแบบคล้ายๆที่เป็นฝึกฟังนะคะ เอาละนะ ลองฟังดูนะ เหมือนเดิม ถ้าเราฟังปุ๊บเด็กๆจำได้ไหมถ้าฟังครูบอกว่าต้องดูรูปแล้วนึกถึงคำศัพท์ใช่ไหมรูปแรกมันคือ snow ใช่ไหม snowy แล้วรูปที่ 2 คือพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเป็น sun หรือเรียกว่า sunny ดังนั้นลองฟังดูนะ คุณครูไม่รู้เขาพูดอะไรเหมือนกันนะ เรามาฟังไปพร้อมๆกันค่ะ เอาเลย
What's your favourite season?
I like winter. It's snowy in winter.
คุณครูแอบได้ยินอะไร winter winter อีกทีดีไหมอีกทีดีไหมอ่ะแสดงว่ามันมีนะ มันมีประโยคเมื่อกี้ที่เราเจอคือ What's your favourite season จำได้ป่ะ แล้วก็พูดว่า I like ตามด้วยฤดูกาลฤดูที่เราเรียนมีอะไรบ้างลูก winter summer spring แล้วก็ autumn นะ มันจะมี 4 ตัวนี้นะ ลองฟังดูดีๆ ใช่ไหมคะ ส่วนit มันจะมี it อะไร มี snowy cloudy ใช่ไหมคะ sunny นะคะแล้วก็มีrainy อ่ะหนูลองฟังดูว่ามันเป็นยังไงนะอ่ะเอาใหม่นะฟังนะอีกรอบนึง
What's your favourite season?
I like winter. It's snowy in winter.
ประโยคอาจจะเร็วนิดนึงนะคะ เขาพูดแบบนี้ลูกอ่านครูให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วดูที่ตัวหนังสือไปด้วยนะคะ จะได้ชัวร์ๆว่าแบบ เอ้ย อะไรนะ มันพูดว่าอะไร
What's your favourite season?
I like winter. It's snowy in winter.
ชัดเจนเนาะ What your favorite season ใช่ไหมคะ I like winter. It's snowy in winter ดังนั้น winter ต้องเป็นรูปไหนลูกซ้ายหรือขวา A ถูกต้องใช่ไหมคะ อันซ้ายเนาะก็คือ snowy นั่นเองนะคะ โอเคอ่ะ ลองไปฟังอันถัดไปนะคะ เหมือนเดิมมันจะขึ้นต้นด้วย What your favorite season โอเคไหมคะ อ่ะ เด็กๆลองดูนะ
What's your favourite season?
I like summer. It's hot in summer.
นะมี hot hot แล้วก็ summer คุณครูแอบได้ยินนะ ไหนลองดูรูปตามไปด้วยแล้วฟังอีกทีนึงนะว่าอันไหนคือ hot และ summer
What's your favourite season?
I like summer. It's hot in summer.
นะคะเขาบอกแบบนี้ว่า What's your favorite season? I like summer นะคะ It's hot in summer ดังนั้น hot เดาได้เลยเนาะมี hot แล้วก็ summer ต้องเป็นข้อ B แน่นอนนะคะ ให้หนูสังเกตนิดนึงตรงนี้หนูเห็นไหมเมื่อกี้หัวข้อ A นะคะ ไม่ใช่หัวข้อ A ข้อ 1 กับข้อ 2 เนี่ย เป็นประโยคเดียวกันแต่หนูแอบสังเกตเสียงไหมคะ เห็นไหมเสียงมันจะไม่เหมือนกัน ดังนั้นเวลาเราเจอในชีวิตจริงอะลูก เราแค่รู้ว่าเสียงเนี้ยมันประมาณนี้ มันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมเช่น บางทีก็แบบ What your favorite season? บางทีก็เป็น What your favorite season? เห็นไหมคะ เสียงมันจะมีแบบ แล้วแต่ผู้ชายแล้วแต่ผู้หญิงสูงต่ำนะ แต่มันจะเป็น what แน่นอนนะ เด็กๆจะได้ยินเป็น what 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 มันจะเป็น what อย่างเงี้ยค่ะนะอย่างที่คุณครูเคยบอกว่ามันไม่มีวรรณยุกต์ลูก ภาษาอังกฤษมันจะพูดแค่ขึ้นต้นให้ถูก แล้วก็ลงท้ายให้ถูก แล้วก็เสียงกลาง what ใช่ไหมคะ what แบบนี้มี t แล้วก็มี s ด้วย what แบบนี้นะคะอ่ะลองฟังอีกทีหนึ่งข้อ 3 ครูก็เชื่อว่าเสียงก็จะไม่เหมือนกัน 1 2 เลยนะคะ ลองดูซิว่าเขาพูดว่าอะไรฟังดีๆนะคะ
What's your favourite season?
I like autumn. It's windy in autumn.
คือครูแอบได้ยิน autumn ใช่ไหมให้ฟังอีกทีหนึ่งได้ยินไหม autumn
What's your favourite season?
I like autumn. It's windy in autumn.
It's windy in autumn ใช่ไหมลูกเนาะ What's your favorite season? เห็นไหมเสียงก็จะไม่เหมือนกับข้อ 2 ข้อแรกนะ What's your favorite season? นะ I like autumn. It's windy in autumn ดังนั้น windy ก็คือลมอะไรลูก ลมแรงดังนั้นลมแรงหนูว่าเป็นอันไหน อันไหนที่เป็นลมอ่ะคุณครูปิดให้ดูก่อนลมต้องเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะนะแบบนี้เลย windy นะคะเนาะก็คือวูวูจำได้ไหมคล้ายๆกับรูปที่เป็นใบไม้พัดเมื่อกี้นะคะขออีกสักข้อหนึ่งเด็กๆลองตั้งใจฟังดีๆนะคะ
What's your favourite season?
I like spring. It's sunny in spring.
Spring spring ได้ยิน spring ไหม spring อีกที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 
What's your favourite season?
I like spring. It's sunny in spring.
It's sunny in spring นะคะดูต้องฟังดีๆนะ เพราะว่ามันเป็น spring คือฤดูใบไม้จำได้ป่ะสปริงเด้งดึงเด้งดึงเต็มต้นถูกไหมเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงดังนั้นต้นไม้เด้งดึงก็คือใบไม้มันผลิออกถูกไหมคะเขาพูดว่าอีกทีหนึ่งให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่ง
What's your favourite season?
I like spring. It's sunny in spring.
เหมือนเดิมเขาถามแบบเดิมเลยว่าอะไรคือฤดูกาลที่คุณชอบใช่ไหม I like spring, it's sunny in spring เห็นไหมคะอันนี้เขาบอกว่าช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยนะคะมันผลิดอกออกผลเพราะมันได้แดดเยอะๆก็คือ it's sunny ในหนูเลือกให้คุณครูสิลูก sunny sunny คือฝั่งไหน A หรือ B อันไหนที่ sunny sunny แปลว่าอะไร แดดจ้าถูกไหมไม่ใช่ฝนตกแบบนี้นะ ไม่ใช่ฝนตกแบบนี้ถูกไหมคะนะดังนั้นตอบข้อ B นั่นเองนะคะ เห็นไหมไม่ยากเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องนี้นะคะเด็กๆเนาะเรามาทบทวนกันนิดหนึ่งเรามาทบทวนกันหน่อยว่า สิ่งที่เราได้เรียนเนี่ยนะคะในบทนี้เนี่ยนะมันมีอะไรบ้างอ่ะเรามาทบทวนกันนิดหนึ่งนะคะ บทนี้ไม่ยากเนาะก็จะมีเรื่องของmy favorite นะ season อะไรนะคะ แล้วก็มีประโยคนี้เด็กๆจำได้ไหมคือ what เมื่อกี้ที่เราเพิ่งพูดไปจำได้ปะอ่ะเดี๋ยวคุณครูเขียนให้ดูนะ เราจะมีคำว่า what จำได้ไหม what's your favorite ใช่ไหมลูกแล้วก็ season What's your favorite season จำได้ไหมคะ อันนี้ก็แปลว่า อุ๊ย อะไรนะคะ คือฤดูกาลที่คุณชื่นชอบนั่นเอง เด็กๆจำได้ไหมคะ เห็นไหม season อ่ะครูทวนนะ season แปลว่าอะไรนะ ฤดูกาลถูกไหมคุณ season แปลว่าฤดูกาลนะคะฤดูกาล ฤดูมีกี่ฤดูลูก มี 4 ถูกไหมคะอ่ะคุณครูช่วยทวนเนาะอ่ะไม่แอบบอกว่ามีใบ้ไม่บอกไม่บอกคุณครูไม่บอกหรอกว่ามีใบ้อยู่ข้างล่างฤดูหนาวลูกฤดูหนาวเรียกอะไร winter ไม่บอกไม่บอกไม่มีใครบอกเอาละเอาละเด็กคนเดิมนะฮะแน่นอนหันไปแกมีคุณครูอยู่โชว์อยู่ในสไลด์ไม่ต้องบอกเพื่อนไม่ต้องบอกเพื่อนเพื่อนไม่เห็นหนูไม่ต้องบอกนะต่อไปฤดูใบไม้ร่วงลูกเรียกอะไรออะไร autumn สะกดด้วย A U T อะไรลูกอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ใหม่ไม่สวยไม่สวยลบก่อนลบก่อนนี่ T ลบลบลบนะฮะ A U T U M N ใช่ไหมคะหรือเรียกว่า fall จำได้ป่ะอุ้ยไปต่อไปต่ออีกฤดูหนึ่งฤดูหนึ่งฤดูคุณครูไม่บอกหรอกว่าเป็นฤดูอะไรนะคุณครูจะไล่ตามนี้เลยไม่บอกนะคะฤดู summer ฤดู summer ก็คือฤดูร้อนสะกดยังไงลูก S U M M E R ใช่ไหมคะ summer และฤดูใบไม้ผลิใบไม้ผลิก็คือ spring สะกดด้วยช่วยหน่อยแล้ว S P R I N G ใช่ไหมคะ spring นะ spring ก็คือใบไม้ผลินะเด้งดึงออกมาเต็มต้นถูกไหมคะดังนั้น what's your favorite season นะคะก็คือถามว่าวิอะไรคือฤดูกาลที่คุณชอบ จริงๆ คุณครูบอกงี้ คุณครูบอกเพิ่มได้ไหมหนูแอบเปลี่ยนได้ป่ะสมมุติหนูจะเปลี่ยนตรงนี้ลูก เป็นคำอื่นๆ มันก็จะแปลว่าอะไร คือจุดจุดจุดที่คุณชอบ โอเคปะ What's your favorite เช่น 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 หนูอาจจะเคยเจอประโยคนี้ค่ะ หนูอาจจะเคยได้ยินเช่น What's your favorite subject? What's your favorite subject? ก็แปลว่าอะไรคือวิชาที่คุณชอบ What's your favorite food? What is your favorite food? อะไรคืออาหารที่คุณชอบ เห็นปะ เราสามารถเปลี่ยนได้อยู่นะ เด็กๆจับ pattern โครงสร้างเอาครูเขียนให้ที What ตรงนี้นะ What's your ใช่ไหมลูก favorite นะแบบนี้นะ แล้วก็จุดจุดจุดอย่างงี้ใช่ไหม dot dot มันแปลว่า จุดจุดจุดอะไรที่คุณชอบเห็นป่ะเด็กๆเอาไป adapt เอาไป adapt เอาไปประยุกต์เนาะหนูสามารถเอาคำนี้ค่ะ ตรงนี้เนาะใส่เป็นอะไรก็ได้ที่หนูอยากจะถามว่าอะไรนะคะไอ้ตรงเนี้ยอะไรที่คุณชอบ เช่น อาหารอะไรที่คุณชอบ วิชาอะไรที่คุณชอบ เพลงอะไรก็ได้ What is your favorite song? อะไรคือเพลงที่คุณชอบหรอ อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ แล้วก็ตอบเป็นชนิดของเพลงก็ได้ หรือจะเป็นชื่อเพลงก็ได้นะคะ ดังนั้นถ้าหนูเจอ pattern อ่ะย้อนกลับมาที่เราเรียนก่อนนะ อันนี้คุณครูสอนเพิ่มเพื่อว่าหนูเอาไปใช้ได้นะ จะได้เอาไปลองแบบฝึกถามคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายได้เลยนะคะ อย่าลืมไปฝึกกับที่บ้านนะคะ หรือเพื่อนๆนะ ฝึกพูดบ่อยๆลงภาษาอังกฤษนะคะ practice make perfect จะทำให้เราเก่งขึ้นนะคะ ฝึกบ่อยๆ เนาะดังนั้นเราจะได้เป็น what is ใช่ไหมคะ หรือ what's your favorite แล้วก็ตามด้วยอะไรก็ได้ที่หนูอยากจะถามว่า เอ๊ะเขาชอบอันนั้นเนี่ยไอตัวที่หนูจะถามเนี่ยคืออะไรที่เขาชอบนะ เพลงเอ่ย อาหารเอ่ย วิชาเอ่ย หรือว่าที่เราเรียนก็คือฤดูกาลนั่นเองนะคะ ได้ไหมคะอ่ะคุณครูย้อนกลับมานิดนึงแล้วกัน กลับมาตรงของเรานะ เมื่อกี้ฝากเผื่อไว้ว่าเออจะได้ไปประยุกต์ใช้ไปลองฝึกพูดนะคะ กลับมาที่ของเราคือ What's your favorite season นะถามว่าอะไรคือฤดูที่คุณชอบ ดังนั้นหนูสามารถตอบได้เป็น I like จำได้ไหม pattern ของเราเนาะคือ I like ใช่ไหมลูก แล้วก็ตามด้วยฤดูกาลที่คุณครูบอกไปก็คือฝั่งนี้นั่นเองว่าจะเป็น I like winter, I like autumn, I like summer หรือ I like spring นะคะ และอย่าลืมเรามี pattern แบบนี้ด้วยนอกจาก I like หนูยังสามารถพูดแบบนี้ได้ด้วยเป็น my favorite season is นะคะ my favorite season is my favorite season is และ my favorite season is คุณครูพูดทำไมสี่ครั้งนะคะก็คือพูดให้รู้ว่าประโยคมันคือ I like นะหรือ my favorite season is แล้วก็ตามด้วยตัวฤดูกาลนั่นเองถูกไหมนะรวมถึงเราสามารถพูดเป็น it's แล้วก็ตามด้วย weather ก็คือ snowy, rainy หรือ sunny ได้เลยนะคะ แล้วก็ in ตามด้วยฤดูกาลนะคะ เอาละนะนี่คือสิ่งที่เราเจออ่ะเดี๋ยวครูเขียนหน้าจอให้หนูนิดหนึ่งจะได้เห็นชัดๆนะคะของครูเขียนก่อนนะฟริงอ่ะนี่คือสิ่งที่เราเรียนนะคะ ทวนกันอีกรอบหนึ่งก็คือ What is your favorite season นะคะแล้วก็ตอบว่า I like หรือ my favorite season is นั่นเองนะ โอเคไหมคะ อย่าลืมไปฝึกนะคะอ่ะทีนี้นะคะสิ่งที่หนูจะต้องกลับไปทำในวันนี้นะคะ นอกจากฝึกกับคุณครูไปแล้วนะ ของคุณครูเนี่ยจะได้ฝึกแค่ฟังและพูดนะคะ หนูอย่าลืมไปฝึกในหนังสือนะคะ ถ้ามีเวลาเพิ่มเติมนะคะ ลองไปฝึกกับคุณครูที่โรงเรียนหรือว่าไปลองเล่นกับเพื่อนดู ในหนังสือมีอะไรบ้างนะคะ ก็อันนี้จะมีแบบฝึกหัดอยู่เยอะแยะเลยนะ เด็กๆลองไปฝึกเขียนฝึกทำเพิ่มนะคะ ไปดูภาพถามตอบนะ หรือว่าไปลองแบบเล่นกับเพื่อนนะคะ ถ้าฉันถามแบบนี้เธอจะตอบอะไร ถ้าเธอตอบแบบนี้ฉันต้องถามยังไงแบบนี้นะคะเนาะวันนี้นะคะ เวลาของครูหมดแล้วเด็กๆคะ วันนี้คุณครูกับโอลาฟนะคะนะต้องขอ say hello นะคะ bye bye เด็กๆนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ มาติดตามกันเพราะครูไม่บอกนะว่าวันนี้มีเรียนอะไรนะคะ ในครั้งหน้าเราไม่บอกต้องมาดูกันเองนะคะว่าเราจะมาทำอะไรกันเพิ่มเติมนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ ไปแล้ว bye bye
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education